ไปต่อครับพี่น้องครับประเทศในสิบห้าไปสตาร์ทนะครับฟังเสียงแล้วก็เช็คระบบเกียร์ไปพร้อมๆกันนะครับไปเร็วๆครับ มาฟังเสียงครับไปเลยครับ มาฟังเสียงเบานิ่มๆนะครับ เบานิ่มครับเบานิ่มครับโอ้เสียง คือว่าเสียงดีครับฟังเสียงครับ เห็นปะครับ บล็อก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 เลยครับ อ่ะเสียงนิ่มๆนิ่มๆเบาๆครับเบาสุด เอาโอ้เสียงดีครับเสียงหวานมากครับ มาทดสอบขับนะพี่น้องมาได้นี่ ทดสอบขับครับทดสอบขับเดี๋ยวแพทย์กว้างๆก่อนครับ มามุมนี้ค่อยกว้างๆดีหน่อย อ่า ทดสอบระบบเกียร์หนึ่งเกียร์สองนะครับเกียร์ถอยด้วย เกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์ถอยครับเกียร์ถอย เกียร์สองครับเกียร์สอง เกียร์นะครับเข้าได้ทุกเกียร์นะครับอู้ยเบรกดี นะครับโอเคเลยนะครับ มามาเดินดูใกล้ๆนะครับ เกียร์ดีครับเสียงดี เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดออกจากขาขากล้องแป๊บหนึ่งครับ โอเค อาติดได้แก้ไขเบรกตัวนี้นิดนึงครับนี่แต่ว่ามันอยู่อยู่แต่ว่ามันอยากหลุดออกจากนี่ครับนี่ ระบบเบรกครับระบบเบรกครับเดี๋ยวล้างทำความสะอาดนะครับ นี่ครับอุปกรณ์เพิ่นครับ อุปกรณ์อู้สลีสีชมพูครับงามครับตัวนี้ครับ งามหลายครับงามหลายครับนานแนนติ๊กครับ น่าจะเป็นไม้จิกเบิดขั้นเลยครับนี่ เพิ่นเก็บไว้ได้เฮือนอย่างดีบ่ถือฝนจักเถื่อเลยครับ เอาโอเคนะครับรีวิวซ้ำนี่ครับ ยังว่าอีกหลายคันนะครับ นะครับตอนนี้เหลือสิบเก้าแล้วครับเมื่อวานนี้ยี่สิบนะครับ เหลือสิบเก้าคันยันมาก็มี นะครับอันนั้นก็งามครับ สยามมีอยู่หาคันนะครับสวัสดีครับอยู่ดีไม่แห้งสุขูสุขคนครับ โอ้คุณครับนกจับ เป็นคู่กันเลยครับคุณ นกก็มีครับคุณเขาบ้างคุณกำลังสิได้เกี่ยวด้วยพี่น้องครับ อยู่ดีไม่แห้งละลำรวยสุขูสุขคนครับ โอ้เสียงดีครับเสียงดี เดี๋ยวล้างทำความสะอาดนะครับ